สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับชาวเมืองทิพย์นั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาเปิดตำนานพระมหาเจ้าเทวีกันค่ะ พูดได้เลยว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสที่โด่งดังมากสำหรับพระมหาเจ้าเทวีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงทำไมพระมหาเจ้าเทวีที่เราพูดถึงเนี่ยโด่งดังถึงขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องนี้กันเลยค่ะ เรามาทราบประวัติคร่าวๆของพระมหาเจ้าเทวีที่เราพูดถึงกันก่อนนะคะ พระมหาเจ้าเทวีนะคะ เดิมทีแล้วเนี่ยชื่อชาติและอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือบุหงาวลัยคงขวัญเป็นชาวจังหวัดปัตตานีอายุ 37 ปีค่ะ เจ้าเทวีของเรานั่นเองนะคะ ก็เคยทำอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาล เป็นเกษตรกร ปัจจุบันนั่นเองพระมหาเจ้าเทวีของเรานะคะ ก็ทำอาชีพผลิตคอนเทนต์สนุกสนานให้เราหลายๆคนได้รับชมกันค่ะ โดยชาติหรือพระมหาเจ้าเทวีนี่เองนะคะ ไม่ได้เพิ่งมาทำคลิปแต่อย่างใด แต่ทำมาแล้วนะคะ 5-6 ปี เริ่มทำเมื่อปี 58 ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งพระมหาเจ้าเทวีของเราเนี่ยขอบอกเลยว่าโด่งดังในกลุ่ม LGBTQ เป็นอย่างมาก แต่เพิ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างในกลุ่มชนในเมืองทิพย์ของเราไม่นานนี้เองค่ะคลิปแจ้งเกิดของพระมหาเทวีเจ้าของเรานะคะ เริ่มต้นมาจากการที่เธอเองนะคะ ชอบไปหนีบผมที่ร้านเสริมสวยทำให้เจ้าของร้านเสริมสวยนะคะ ชอบที่จะอัดคลิปวิดีโอของเธอเวลาไปทำผม ซึ่งการไปทำผมนะคะ ก็คือเป็นการไปหนีบผม และเธอเองนะคะ ก็บอกว่าชอบให้เส้นผมเรียงสวย และในระหว่างที่ถ่ายคลิปนะคะ ก็ได้มีการแหย่นู่นนี่นั่นต่างๆ จนทำให้คุณแม่ของเรานี่เองนะคะ เกิดอาการวีน จนได้ฉายาว่าแม่หญิงลีเจ๊อย่าวีน นอกจากชื่อแม่หญิงลีแล้วนะคะ ก็ยังมีชื่ออีกมากมายที่คนเรียกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเฟิร์น 28 น้องแพรวหรือบังลีนะคะ ชื่อบังลีนี้นะคะ มาจากการที่คนเข้าใจผิดว่าตัวเธอเองนะคะ คนศาสนาอิสลามทำให้หลายๆคนนะคะ เรียกเธอว่าบังลีค่ะที่มาของการที่เราเรียกกันว่าพระมหาเจ้าเทวีนะคะ มาจากละครเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ ชื่อละครเรื่องเพลิงพระนางโด่งดังเมื่อปี 2560 นะคะ ซึ่งนักแสดงนำเรื่องนี้นะคะ ก็คืออ้ำพัชราภาและก็ยุ้ยจิรนันท์ค่ะ อ้ำพัชราภารับบทเป็นเจ้านางอนัญญทิพย์ ส่วนยุ้ยจิรนันท์นะคะ รับบทเป็นพระนางเจ้ามหาเทวีค่ะ แม่หญิงลีของเรานะคะ เกิดความสับสนระหว่าง2ตัวละครนี้นะคะ จะจำกันสลับบ่อยครั้ง แต่ด้วยความที่ inner เป๊ะมาก ทางแฟนคลับก็เลยอวยให้เป็นพระมหาเจ้าเทวีแห่งเมืองทิพย์นั่นเองค่ะ ซึ่งเมืองทิพย์ก็คือเมืองที่อยู่ในละครค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะ คุณแม่ก็ได้ไปออกรายการโหนกระแสและก็ได้บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้สับสนแต่จริงๆอ่ะชอบตัวละคร2ตัวเลย โดยเฉพาะคุณแม่อ้ำนะคะ แม่อ้ำก็คือไอดอลของคุณแม่เลย ส่วนอีกบทบาทหนึ่งก็คือบทบาทพระมหาเจ้าเทวีนะคะ ตัวเองชอบบทบาทบทนี้มากก็เลยเอา inner ทั้งสองอันนะคะมารวมกันค่ะ และเนื่องจากคำว่าเมืองทิพย์นะคะเป็นเมืองที่ไม่มีอยู่จริงคำว่าทิพย์ก็เลยเป็นคำศัพท์ของกลุ่ม LGBTQ นะคะ ที่เอามาพูดเผยแพร่กันทำให้คำศัพท์นี้กลายเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายนะคะ โดยคำว่าทิพย์ก็จะแปลว่าไม่มีอยู่จริงนะคะ อย่างเช่นผัวทิพย์ฟังเพลงทิพย์หรือว่าชาแนลทิพย์กระเป๋าทิพย์ต่างๆนะคะ ซึ่งคำนี้ก็แปลว่าไม่มีอยู่จริงค่ะ หลังจากที่คุณแม่นะคะได้รับการอวยยศเป็นพระมหาเจ้าเทวีเรียบร้อยแล้ว เธอก็เป็นที่รู้จักในคนหมู่มากเลยทีเดียว และหลังจากนั้นนะคะก็มีมีมต่างๆเกี่ยวกับเธอออกมา และอันนี้นะคะคือมีมที่โด่งดังมากๆเลยค่ะเป็นที่รู้จักในวงกว้างเลย นอกจากมีมนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีวลีเด็ดๆอีกต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าไหว้สา ไหว้สาก็หมายถึงคำว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ และก็คำว่าเยาวรุ่นนะคะ มาจากคำว่าเยาวชนบวกกับวัยรุ่นค่ะ และอีกคำหนึ่งนะคะ ก็เป็นคำว่านะน้องนะนะคะ ซึ่งเป็นคำติดปากของพระมหาเจ้าเทวีค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้เนี่ยหลายๆคนฟังก็เอามาพูดกันก็เลยกลายเป็นวลีฮิตติดปากของหลายๆคนเลยทีเดียว และต่อมาไม่นานนะคะ เมื่อปี 63 ที่ผ่านมานี้เอง พระมหาเจ้าเทวีของเราก็ได้เปิดเพจเพจหนึ่งชื่อว่าวีนะคะ ให้หลายๆคนนะคะ ใกล้ชิดกับเธอมากยิ่งขึ้น โดยเธอก็จะผลิตคอนเทนต์ต่างๆ ให้ผู้ชมได้รับชมกันค่ะ และปัจจุบันนะคะมีผู้ติดตามเพจนี้ถึง 5.6 แสนคน หลังจากที่ได้อวยยศไปไม่นานนะคะ พระมหาเจ้าเทวีของเราก็ได้ถูกถอดยศโดยกลุ่มจ๊อกจ๊อกค่ะ กลุ่มจ๊อกจ๊อกนะคะก็คือกลุ่มหนึ่งใน Facebook นะคะ ที่จะอวยยศแล้วก็ถอดยศ และนอกจากอวยยศและถอดยศแล้วนะคะ ก็ยังมีการสาปแล้วก็ save เน็ตไอดอลต่างๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งการถอดยศในครั้งนี้มาจากการที่ช่วงหนึ่งนะคะ พระมหาเจ้าเทวีของเราโด่งดังมากเลยมีคนเอามีมพระมหาเจ้าเทวีของเราไปทำเป็นรูปต่างๆเกี่ยวกับการเมือง จนมีครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงหนึ่งกระแสการเมืองดุเดือดเลยทีเดียว พวกเหล่าดาราเน็ตไอดอลนะคะ ก็ออกมา call out กันเป็นจำนวนมาก หลายๆคนเรียกร้องให้พระมหาเจ้าเทวีของเราออกมา call out แต่เธอก็ปฏิเสธนะคะ บอกว่าไม่อยากยุ่งกับการเมือง จนทำให้กลุ่มจ๊อกจ๊อกเนี่ยถอดเธอออกจากยศนั้นทันที เพราะเธอไม่ออกมาขอเอาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ พระมหาเจ้าเทวีของเราไม่รอช้าค่ะ หลังจากที่ถอดยศไปเรียบร้อย เธอก็รีบออกมาคอเอาในทันที ก็รีบอวยยศให้กับตัวเองในทันใดค่ะ กลัวว่ารอช้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะถูกถอดยศนานเกินไปค่ะ และเมื่อไม่นานนี้เองพระมหาเจ้าเทวีของเราก็ได้เดินทางมายังกรุงเทพมหานครโดยรถไฟนะคะ และก็ไปลงที่หัวลำโพงค่ะ จากที่มีคนทราบข่าวว่าพระมหาเทวีเจ้าของเราเนี่ยเสด็จมายังหัวลำโพงหลายๆคนนะคะ ก็ไปรอต้อนรับแล้วก็ชื่นชมกันต่างๆมากมายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์หัวลำโพงแตกเลยทีเดียว มีคนจำนวนมากไปรอต้อนรับเธออยู่ที่นั่นค่ะ นอกจากนั้นก็ทำให้หลายๆคนสงสัยมากยิ่งขึ้น ว่าเธอเนี่ยคือใคร จนทำให้แฮชแท็กพระมหาเจ้าเทวีขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง หลายคนก็เอ๊ะสงสัยว่าเธอคือใครมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ วันนี้ Aorsaid ก็มาสรุปให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ